เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับพี่คิวเอง หวังว่าเสียงพัดลมจะไม่เข้านะครับผมนะ อยู่กันใน Roblox map Error Zone กลับมาแล้วนะครับผมนะ ผมมาพร้อมกับโกโจ No Game Pass EP คูณ2เหมือนเดิม จะมาใช้ skill ลับ สำหรับคนที่เติม game pass และมียศ Beta Tester เท่านั้น คนที่ไม่มียศ Beta Tester แล้วทำเปล่าๆ จะไม่สามารถใช้ท่านี้ได้ นะครับผมนะ ส่วนคนที่มียศ Beta Tester ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณก็สามารถที่จะใช้ ท่านี้ได้อย่างแน่นอนกับคนที่มี game pass นะครับผมนะ ใครที่ อยากใช้ท่านี้ได้ แล้วแบบไม่มียศ Beta Tester ก็ต้องเติม game pass อย่างเดียวเท่านั้น นะครับผมนะ เอาละสำหรับท่านั้นนั่นก็คือท่านี้ ผมขอทำการเข้าไป
領域展開
โยยเข่งไข่
無料空所。
สิ่งที่ผมได้ทำตอนนี้เนี่ยคือการทารุณกรรมคนขั้นรุนแรงนะครับผมอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ
ほらよっ。
นะครับผมนะอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ โอ้โห โอ้ เฮ้ย นั่นแน่ ฮึบ นี่คือการทรมานขั้นสูง ไม่ปล่อยทรมาน ฮึบ
領域展開無料空所。
เอาละ ไคจูอย่างนั้นเหรอ ไคจูเบคอน ล้ม โอเค สิ่งที่ผมทำตอนนี้นั่นก็คือ
挙式
บุรซากิตูม เฮ้ย เชีย skill โคตรเวอร์สำหรับคนที่มียศ Beta Tester นะครับผม กับคนที่เติม game pass เท่านั้นนะถึงจะสามารถใช้ skill นี้ได้นะครับ โอเคนะทุกคนนะ เราไปสรรหาปล่อยใส่คนอื่นดีกว่า ซึ่งตอนนี้นะครับในเซิร์ฟนั้นมีของ drop วิ่งไป ก่อนที่จะมีคน มาเก็บไป เก็บปุ๊บ stick oh my god ดูทรงแล้วเหมือนเขาจะต่อยกันนะครับผมนะ ผมจะทำการเข้าไปแล้วกดกลางอาณาเขตแล้วทำการใช้ 200% Purple ใส่นะ แบบไม่ กลัว ชึบหยุดการต่อสู้ของท่านทั้งสองเดี๋ยวนี้นี่มันในวัดในวา
領域展開無料空所。
เฮ้ย การต่อสู้ของคนสองคนเดี๋ยวนี้นี่มันในวัดในวา
ほらよっ。
ซ่า ซ่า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  ซ่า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  เฮ้ยเจาะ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 เกตสติผมจะหมด ผมทำการ กด G วางตรงนี้ กด V กลางอาณาเขตซ้ำอีกรอบเพื่อ
領域展開無料空所。
กันให้เขานั้นไม่สามารถที่จะตอบโต้ได้ถ้าหากเขาลุกขึ้นมา และเป็นไปดังแผนการ น็อกคู่ จากนั้นผมก็จะทำการ ทารุณกรรม เลเวลที่2 โชสกิมูราซากิ 200%คือจะ และแน่นอนการคาดการเวลา
挙式
เขานั้นไม่สามารถหนีผมได้
紫。
ในตอนนี้ โอ้ไม่ตื่นจริงๆว้าสบายเฮ้ยลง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  หายคู่แบบไม่ได้หายธรรมดาด้วยหายจากเซิร์ฟไปเลย <laughs> โอ้ยหายหมดเลย เฮ้ย ทำลายตู้เทียมสาธารณะอย่างนี้ ไม่ดี
ほらよっ。
โกโจ
仕方ねえな。
ต่อยวิกับโกคู ล่วงเลยหมัดแม่นาค ไม่ได้เก็บเงินหรอกฉันไม่ให้แกเก็บ แกกำลังทำลาย ของ AQ แอก อะไรวะ คือเขาจะสื่ออะไร เขาจะสื่ออะไร
領域展開
ไม่รู้ไม่สน
無料空所。
โอ้ย PNG แปลกๆOh my god Oh my god คุณกำลังจะตาย เอาละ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 เรามีของสิ่งนี้ให้นายด้วยแหละ สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่นายไม่สามารถหาได้ ในช่วงนี้เลยเพราะว่านายนั้น 61 คิว นายไม่สามารถรับยศ beta tester ได้ การันตีจากฉันนายไม่มีสิ่งนี้ อย่างแน่นอนหรือแต่นายจะเติมเท่านั้น
挙式
ลาสกิ 200%ตูม
紫。
หนีไปไหนไม่รอด ได้เพียงแต่ตายอยู่ข้าง ATM เอาละก็ บาย ผมไม่นะครับโกโจปวดขี้ทำไงดี อ๋อพักอยู่ข้างๆนี้ถ้าผมเปิดประตูเข้าไปทันแล้วนะ ชิบหายเดินเข้าไปห้องน้ำ เร็ว โอ้สวยมากๆเลยครับบุดวิด โกโจเกือบขี้แตก สุกุนะที่จะมาในอัปเดตหน้าขอให้แอดมินได้โปรดปราณีผู้เล่น ให้มันทำง่ายกว่านี้
領域展開
กลางอาณาเขต
無料空所。
เกรียนอย่างนี้ทั้งวันเกรียนอย่างนี้ทั้งวันเลย นั่นแหละ
ほらよっ。
ส
仕方ねえな。
และแน่นอนผมนั้นจะไม่ทำอย่างอื่นเลย เว้นแต่สิ่งนี้เท่านั้น ถ้าผมใช้ในคาเฟ่มุมมองมันจะเป็นยังไงวะ อยากลองเหมือนกันเว้ย ฮึบไป บุ้มบุ้ม เอาละ นายน่าจะลุกพอดี จากที่คำนวณเวลา โอ้ ไม่แน่เขาอาจจะไม่ลุก ลุกไม่ทันแน่เลยอ่ะ เขาลุกก่อนแน่ เขาลุกทีหลังแน่ ลุกมาโดน skill F <laughs> ส่งเขาไปสบายดีกว่า ทรมานเหลือเกิน สวัสดีครับคุณพี่ คุณพี่โกคู คุณพี่โกคู พี่กลับมาก่อน
ほらよっ。
กันอะไรล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
領域展開。
ประมาณ 20 วินะผมนะ
無料空所。
ขอบคุณมากนะครับสำหรับการเป็นหนูทดลองนะผมนะ กลับไปนอนนะครับผม ผมจะไปใช้ 200% Purple ใส่คนที่สแปมกลางอาณาเขตอยู่ตรงนู้นนะ อ้าวออกเกม ผมเดาว่าคนที่มีโกโจ เฮ้ย
挙式紫。
หายตัววะ เฮ้ย คนบางคนโดนย่ำยีอยู่ในคาเฟ่ ตัวผมนั้นต้องเดินเข้ามากลางอาณาเขต
領域展開。無料空所。ほらよっ。仕方ねえな。
ตามึงแล้วแหละที่จะได้โดนกระทืบกับเขาบ้าง ชอบมาก่อปัญหาความวุ่นวาย รู้จักเปล่าวัยรุ่นพันข้าวเหนียว นักสู้พันข้าวเหนียว ประมาณ 20 วิก็รอไป อยู่ห่างขนาดนี้ กระโดดสักเล็กน้อย กระโดดสักเล็กน้อย จะใช้บูไม่ได้กดกลางอาณาเขต
領域展開。無料空所。
เพื่อ บอกคำเดียวว่าคุณจะโดนนี้ไปอีก10 ล้านภพ10 ล้านชาตินะจ๊ะคุณเชียร์จ๋า แล้วจะโดนลากไปไกลๆมากๆ ผมไม่รู้ว่า skill คุณนั้นมีกี่โมงแต่ที่รู้ว่าโดนยับแน่ๆ <laughs> ลากไปเลย ลากไปนอน AFK 5 นาที for drop item นะ น้ำแดกเดินดีกว่า โอ้ว้าว สุดเจ๋งนะทุกคนดูดิ เฮ้ยโต ติดเลท ไอ้โชว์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 
ほらよっ。
อ๋อ
仕方ねえな。
อ๋อ ไม่นะโถ่ เลดตู้ ยังไม่อยากใช้มูราสกิตอนนี้นะ เกรดสีเหลืองเขาน่าจะมีสัก1 เศษ1/3ของเกรดทั้งหมดมั้ง ก็อยู่ห่างๆหน่อยแล้วกัน นับไป 10 12 14 10ฮึบ Sorry bro but I number one you can hit me you can run
挙式
you can hide
紫。
boom Oh no ไม่นะ ฉันก็มีมูราสกิ 200% เหมือนกัน ฉันแค่ไม่อยากใช้ เพราะฉะนั้น จงตายซะ เรียบร้อย คอมโบโกโจ ฮะ เมื่อกี้อะไรวะติดใครทักมา นี่เดี๋ยวก็บอสอง แชทเหรอ เราว่า I will soon come back โอเค มันไม่ใช่ว่ามันต้องเขียนว่า I come back soon เหรอวะ โอ้
ほらよっ。仕方ねえな。
เดินเข้ามาในรัศมีอย่างนี้ โอ้โห my god จะกระเด็นลิ้น
領域展開。無料空所。
เต็มที่ครับพ่อหนุ่ม แล้ว
ほらよっ。
อ้าว
仕方ねえな。
อย่าปล่อยให้ลุกสิ โอ้โห ลุกแล้ว อ้าว ตาย เอาเต็มที่เต็มที่เต็มที่ นายได้ล้างแค้นแล้ว เอาเต็มที่เต็มที่ เต็มที่เลยเต็มที่เลย อ้าวเฮ้ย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 มันรอซ้ำกลางอาณาเขตว่ะ สุดเจ๋งสุดเจ๋ง ไม่ผมเกิดกับครูใช่ดิ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยโกคูว่าเฮ้ยโดนกลางอาณาเขตว่ะ
領域展開。無料空所。
โอ้โหโตมากพ่อหนุ่ม ตอนนี้ฮะผมลงไปนอนละ เฮ้ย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 โกคูสวนแล้วเฮ้ยโบโอ้โห โกโจกันไปนู่นแล้วกลายเป็นลูกขนุนเลยทีนี้เอาแล้ว no stamina ครับไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ปั๊มครับเจ้าอันนี้ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโกคู โกคูไป
挙式
นายคิดว่านายใช้ได้คนเดียวเหรอ โทษทีว่ะฉันก็ใช้ได้
挙式
ฮ่าฮ่า
紫
บูม
ほらよっ。仕方ねえな。
แน่ เคาน์เตอร์ เฮ้ย เฮ้ยผมกด skill ไม่ได้ ไม่ผมเตะขี้แตก no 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 ไม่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  ชิบหายแล้วเขาฟา stamina เขาจ้องจะเล่นผม ต้องรีบเร็วไปที่ธนาคาร รีบเร็วไปที่แบงค์ เพื่อจะฟาร์ม stat แล้วปล่อยมูราสกิสวน รีบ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  เขามาแล้ว เขามาแล้วเอ้าว้าวว้าวว้าว รีบวิ่ง เฮ้ย
ほらよっ。
สวน
仕方ねえな。挙式紫。
วิ่งมา ฟาร์ม stat จังหวะที่ combo โหด runner อ้าว easy <gasps> my god oh my god ได้ดิกลับไปเกิดใหม่ไป นายจะได้เจอฉันในรูปแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน เดี๋ยวได้เจอดีแน่นอน คลิปนี้ยาวบอกเลย ไหนพิมพ์อะไรอีก easy run โอ toxic <laughs> เขียนแม่งคิดจัดเลย พิมพ์ตอบโต้ด้วยตอบโต้ เอารันอย่าบอกนะว่า ผม จะรันให้ดูว่ารันที่แท้ทรูมันต้องรันยังไง นี่ไอ้น้องรันอย่างนี้นี่ นี่รันอย่างนี้ ไม่ รันผมรันใช่ผมรัน แล้วมี VP เจ๋งได้แค่นี้เหรอ งะ อะไรอะอะไรอะ เฮ้ย อย่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์นะ อย่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์นะ
なえる。
<laughs> นี่พ่อหนุ่ม การรันที่แททูน่ะ ไม่ยอมเขาเยื่อนไปไหนเลยอะโคตรเชี่ย รันที่แททูเป็นอย่างงี้ ไป มาสมัครงานเหรอ โอ้ยวิ่งทะลุกำแพงแล้วล่าสุด โหดจัด ตายไหมเอ่ย ไม่ตายวะเฮ้ย damage ไม่แรงพอเหรอ เฮ้ยมาปล้นของปล้นเงินปล้นเงินไม่ดีผมคนดีผมค่าแฟน100,000นี่แน่นี่แน่นี่แน่คนไม่ดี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 ตีตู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  เปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งฮึบจุบโกโจซาโตรุ ตายซะ เฮ้ยเปลี่ยนตัวละครแล้ว บอกเลยว่าตัวนี้โกง โกงเกินไป ไอ้เหี้ย คนอยู่ไหน คนที่เหลืออยู่ไหน888ออกไปแล้ว เชี่ย เหลือแค่เพียงเธอแล้วนะจ๊ะเอาปิด PVP โอ้ ไม่มันเลย คลิปวิดีโอนี้กันอัดมานานแล้วยังมันเนี่ย น่าจะนานละ โอเคผมขอจบคอนเทนต์เพียงนี้แล้วกันนะ โถยได้เจอเด็กปากแซบพิมพ์ easy แค่แป๊บเดียวเองอะทุกคนดูดิโอ เหนียวเศร้ายัง โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะสำหรับ ถ้าหากแบบ พูดยังไงดีนะ ใครก็ตามนะที่ต้องการแบนฟอย เข้า Discord ผมมานะผมนะมีแจกกิจกรรมนะผมนะเดี๋ยวผมจะแจก Discord อยู่ที่ description นะครับ ไม่ได้อยู่ในคอมเมนต์นะ โอเค ก็อย่าลืมเข้ามานะ ผมเข้ามากันเยอะๆนะ เข้ามานั่งคุยเล่นได้ เดี๋ยวผมสร้างห้องคุยไว้อาจจะเยอะขึ้นนะ ตอนนี้อาจจะมีนิดเดียว โอเค ก็จบลงแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าผมจะ live stream เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ผมไลฟ์ในไหนดี ผมน่าจะไลฟ์ใน Facebook นะผมนะ จากที่คิดๆดูแล้ว พอไลฟ์ใน YouTube ไม่ได้นะ ติดลิขสิทธิ์อะไรไม่รู้นะ มีปัญหาด้านลิขสิทธิ์อะไรไม่รู้ แก้ไม่ได้ แก้ไม่เป็น สำหรับใครที่แก้เป็นก็ เดี๋ยวค่อยมาบอกผมใน Discord แล้วกัน <laughs> โอเค จบแล้วจบแล้วจบเพื่อจบเพื่ออย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วย ก่อนจากไป ในเมื่อผมตัดฉากออกไปเยอะ ขอแต่งเติมฉากเพลงเล็กน้อย ขยันหมั่นเพียรดีจัง เคยเห็นนี่เปล่า โอ้โห ขยันหมั่นเพียรจริงๆ
紫。
<laughs> อีกสักลูกหนึ่งแล้วค่อยปิดคลิปแล้วกัน เอาพ่อหนุ่ม ไม่รู้ได้เก็บของในตัวไหมอ่ะตายซะ <laughs> ของหายหมดบอกเลยไม่ได้เก็บ เอาละ ปิดคลิปเลยท่านี้
挙式紫。